เจ้าของสวนมาเองครับวันนี้ โบ๊ทดูกล้องหน่อย นี่เจ้าของสวนครับ ใส่เสื้อเบนเทนครับ ระวังตกหลุมนะตรงแถวนั้นน่ะ วิ เห็นไหม นี่เจ้าของสวน ชื่อเด็กชายโบ๊ท วันนี้มาคุมงานเองครับ ระวังนะลูก ระวัง
ไม่ไกลจัง
ไม่ไกลลูก ไม่ไกล มันแค่ยาวนิดหน่อย กลับไปอีกลูก ไปอีก หมุนหนึ่งรอบครับ ใส่เสื้อเบนเทนอย่างหล่อครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวพาเดินก่อน เร็วขนาด โอ้ย วิ่งเร็วครับ <laughs> ไป นี่ฮะ ปลาเยอะ แล้ว นี่ฮะ เจ้าของสวน <laughs> นี่ฮะ ไป โอ้ มด ตรงนี้มด กลับบ้านกัน เหนื่อยไหมโบ๊ท เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมาก
อี เหนื่อย โอ้ย เป็นไง วันนี้ใส่เสื้อคู่ใจครับ เบนเทน วันนี้มีบอดี้การ์ดมาด้วยครับ บอดี้การ์ด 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 ครับ
เดี๋ยวพ่อถ่ายที่บ้านแป๊บเดียวนะ
ได้เลยครับ
ตอนหนูเหนื่อย
อ่าฮะ นี่ฮะ
โห ลูกชาย รังกบอะไรใหญ่จัง
มันตั้งนานแล้วลูก อู้ ระวังเนอะ ระวังเนอะ ไหนมองกล้องหน่อยโบ๊ท <laughs> กลับบ้านครับ กลับบ้าน
นี่ไงโบ๊ท ฉันเป็นมือ
โบ๊ท โบ๊ท เนี่ย มีบอดี้การ์ดข้างหลังด้วยนั่นน่ะ โอเคนะครับ ว่ายังไง ว้า <laughs> ยุย <laughs> ไปไหน
กลับบ้าน
กลับบ้าน ถึงบ้านแล้ว ซ้าย เจ้า เดินสำรวจครับ หน้าบ้านครับ มาถึงบ้านแล้ว
ตอนหนูอันนั้นเดี๋ยวค่อยอย่างนี้
ตอนไหน
เดี๋ยวทำให้ดู มาเร็ว
ระวังโดนหน้าต่างนะ อ้น แม่เรียกอ้น อยู่ แม่อยู่นู่น แม่อยู่ข้างหลัง ไหนให้พ่อยืนตรงไหน
ตรงนี้ แล้วก็เปิดไฟด้วย
<laughs> เดี๋ยวก็ตกหรอก
<laughs> แบบน่ากลัว
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเสร็จแล้วเป็นซูเปอร์แมน ชา ฟ้า ปล่อยแสง ทำเสียงด้วยดิ อะไรอีกอะ ซูเปอร์แมน
หมายถึงอุลตร้าแมน
อ๋อ อุลตร้าแมน อุลตร้าแมน โห แล้วอะไรอะ สกิบบิดี้ ว้า ไปช่วยจับไก่
ไม่ต้อง
มาแป๊บเดียว
อ๋อ
มา
เนี่ย เนี่ย
อันเดอร์เก
แล้วหนูจะได้ดูไหมเนี่ย
ดูสิ
อ้าว แล้วหนูจะได้ดูไหม